สวัสดีครับ PAIKADAI Production วันนี้พาทุกท่านมาชมวิถีชีวิต ประเพณีและพิธีกรรมความเชื่อ ที่อ่างเก็บน้ำซำรั้ว บ้านโนมสว่าง ตำบลศรีสงคราม อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย จุดนี้นะครับ เป็นจุดที่มีการวางเครื่องไหว้สักการะไว้ เชื่อกันว่าเป็นทางผ่านของพญานาค จึงทำให้มีน้ำผุดขึ้นมา และต่อมาได้มีการสร้างรูปเหมือนพญานาคขึ้นมา จนถึงทุกวันนี้ ในศาลามีการประกอบพิธีกรรมบายศรีสู่ขวัญให้กับร่างทรงเจ้าปู่ศรคำแดง โดยมีคนเฒ่าคนแก่และผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาเข้าร่วมพิธี และเมื่อเดินไปรอบๆ ก็เห็นกองทรายกองใหญ่ ประดับด้วยดอกไม้สีเหลือง และมีของลักษณะคล้ายธงแต่เล็กกว่า ติดอยู่กับปลายไม้สีขาว ปักอยู่ล้อมรอบ ดูแปลกตา บรรยากาศภายในศาลเจ้าปู่ศรคำแดง และนี่ครับ มาสะดุดกับสิ่งนี้อีกแล้ว เป็นของที่นำมาเซ่นไหว้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหวานคาว และผลไม้นำมาจัดเรียงไว้ในซุ้มเล็กๆ เรียงรายกันไป ร่างทรงของเจ้าปู่ศรคำแดง รำดาบถวายรอบบริเวณศาลาจำนวนสามรอบ โดยมีชาวบ้านที่มาร่วมพิธีร่วมฟ้อนรำไปกับร่างทรงเจ้าปู่ศรคำแดงด้วย มาถึงตรงนี้อยากจะขอเน้นย้ำว่า นี่คือความเชื่อที่ชาวบ้านเคารพและศรัทธาในเจ้าปู่ศรคำแดง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ร่างทรงกำลังลงเล่นน้ำในอ่างเก็บน้ำซำรั้ว